ครับ วันนี้จะพามาดู สวนบ้านผมนะครับผมว่า มีเกษตรอะไรบ้างนะครับ บ้านเราก็จะมีปลูก นี่นะครับ หลายอย่างนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ตรงนั้นก็เป็นบ้านนะครับผม อันนี้ก็จะปลูก ฝักนะครับ ฝักใหญ่นะครับผม ก็เริ่มโตแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะให้มันมา ขึ้นมานี่นะครับ ทำไว้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เป็นมะเขือนะครับ ปลูก มะเขือ ตัวนี้ก็จะเป็นปลูกมะเขือนะครับ กำลังสวยงามเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสระที่ขุดนะครับ ยังไม่ได้เอาปลามาลงนะครับ เพราะว่า ใหม่ๆก็ไปก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นสระนะครับ ตรงนั้นใส่ปลาแล้วครับ ปลาช่อนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะปลาช่อนเยอะครับ สระนี้ครับ ตรงนี้ก็จะปลูกตะไคร้นะครับผม ตะไคร้กล้วยนะครับ ส่วนในสระตรงนี้นะครับ ปลูกบัวกับกระเฉดนะครับ เพื่อให้ปลาอุดมสมบูรณ์ครับผม มาดูตรงนี้นะครับ นั้นที่ทำกระชังไปนะครับ สำหรับเลี้ยงปลา นะครับผม ตอนนี้ก็ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เลี้ยงปลาหมอกับปลานิลนะครับผมลองดู เดี๋ยวจะหว่านให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ก็จะเป็นสะพานนะครับ ไป หัวอาหารนะครับ นี่ก็ยังจะเป็นหัวอาหารเล็กอยู่นะครับ หัวอาหารปลาดุกนะครับผม อาหารเล็ก นะครับ อันนี้จะเป็นปลานิลนะครับผม ปลานิล การให้อาหารนะครับของปลาจะ ไม่ให้เยอะนะครับ เราพยายามให้ พวกโปรตีนด้วยนะครับ พวก ครับ ไปเดี๋ยวเก็บกะเพรานะครับ ในสวนนะครับ ใบกะเพรา เดี๋ยววันนี้จะทำ คั่วไก่นะครับผม สูตรเด็ด กะเพรากำลังงามเลยนะครับ มาคั่วไก่บ้านกันนะครับวันนี้ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆก็มีความสุขนะครับผมว่า เลี้ยงเองกินเองนะครับ ไม่มีคำว่าอดนะครับผม ถ้าขยันนะครับผม นอกจากขี้เกียจนะครับ จะไม่ได้กิน ตรงนี้ก็ บ้านผมก็มีทุกอย่างครับ มะนาว จะปลูกไว้ทุกอย่างเลย โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผม เป็นกระเฉดน้ำ ได้เลย ข้างๆไอ้ ฝักแว่นก็เริ่มงอกครับ ฝักแว่น สามารถเก็บกินได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะหากะเพราเยอะๆนะครับ ไปคั่วไก่ นี่จะเป็นต้นพริกนะครับ พริก แม่จะปลูกไว้นะครับ โอ้ มะเขือขึ้นแล้วนะครับมะเขือ ข้างงามนะครับผม นี่ก็จะเป็นโซนพริกนะครับ เอากระเพราอย่างนี้ครับ